สวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้ทำคลิป บี เอ็ม ก็บอกว่าจะไปรับเอา บี เอ็ม ไปสลับเอา MG ZS EV มันเป็น MG ZS EV นะฮะ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ไมล์สามหมื่นหก ไมล์สามหมื่นกว่า ไมล์สามหมื่นกว่า เราขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี่จับต้องได้เลย และขับดีมากนะ ไม่โยน ไม่โค้ง ไม่เคง ขับดีกว่า <coughs> ขับดีมาก ไม่เปรียบเทียบ ไม่เปรียบเทียบดีกว่า <coughs> ขับดีมาก เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น อี วี ร้อยเลย เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เดี๋ยวจะขับให้ดู นะครับ เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไฟบ้านได้นะฮะ คืนเดียวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ชาร์จคืนเดียวก็เต็มแล้วฮะ เนี่ย ที่ชาร์จก็อยู่ข้างหน้านะฮะ ที่ชาร์จอยู่ด้านหน้า ที่ชาร์จอยู่ด้านหน้า ผมชาร์จแล้ว ผมลองแล้ว ตอนนั้นเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาจากศูนย์ เพิ่งออกมาจากศูนย์ เข้าศูนย์ไปด้วย คันนี้เป็นรถที่เราขายถูกเพราะอะไรรู้ป่ะ มันเป็นรถประกัน รถผ่านประกันก็คือผ่านแจ้งหยุดใช้รถนะฮะ ก็คือเคยมีอุบัติเหตุ เคยมีอุบัติเหตุแล้วก็ซ่อม ซ่อมมาดูจากรูปภาพแล้วไม่หนักนะฮะ ก็คือกระจกหน้าไม่แตก อ่า เครื่องยนต์ไม่เป็นไร เครื่องยนต์มอเตอร์อะไรไม่เป็นไร เราก็เลยขายถูกหรือว่ารถมันมีตำหนิ เราขายสามแสน อันนี้เพิ่งออกมาจากอู่สีนะฮะ พอดีเก็บสีมา พอดีเก็บสีถลอกนิดนึง เราก็ขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ พอดีรถมันแจ้งหยุดใช้รถ แต่ <coughs> ก็ขับปกติครับ ผมลองแล้วช่วงลงช่วงล่างแน่นปึ๊กเหมือนใหม่เลย เพราะว่าช่วงล่างไม่โดน ไม่เกี่ยวกระแทกหน้าหน่อยนึงแค่นั้นเองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ <coughs> ตัวท็อปเลยก็หลังคาแก้วซันรูฟเปิดได้ นะฮะซันรูฟเปิดได้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประหยัดมาก ประหยัดจริง ประหยัดจริงวิ่งได้สามชาร์จหนึ่งครั้งนะ วิ่งได้สามร้อยกว่ากิโล วิ่งได้สามร้อยกว่า <coughs> นะฮะวิ่งสามร้อยกว่า ก็มี มีเน มีเนให้มีเนอยู่แล้วตัวท็อปนะครับ มีเนมีบอกว่า กิโลเมตรระบบไฟไม่มีอะไรโชว์เลยรถก็คือกระแทกมาเสร็จ ซ่อมสมบูรณ์หมด clearing หมดเคลียร์ทุกอย่างนะฮะก็บอกสถานะแบตมอเตอร์ตอนนี้จอดเฉยๆมอเตอร์ยังไม่ทำงานนะฮะลมยางมีด้วยนะฮะมีลมยางให้ด้วยลมยางสี่ล้อ สองจุดสอง บาร์ สองจุดสี่ บาร์นะฮะแล้วก็มอเตอร์แบตเตอรี่ทำงานนะ current เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็บอกระยะทางเลยว่าเหลือแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เหลืออยู่ที่มีกล้องหลังด้วยนะ กล้องหลังฮะ กล้องหลังมีหมดท็อปสุดนะครับ แบตเตอรี่เหลือที่เท่าไหร่ แบตเตอรี่เนี่ยดูที่ตรงนี้ฮะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้เท่าไหร่ เก้าสิบกิโลนึกออกไหมฮะอ่าทุกอย่างใหม่หมดใหม่มากใหม่มาก ใหม่มากใหม่มากหลังคา หลังคาแก้วเลยนะฮะ หลังคาตัวท็อปเบาะนี่ใหม่อะฮะสามหมื่นโลนี่เบาะยังไม่ ไม่ต้อง ใหม่อะรถป้ายแดงอะนะฮะมีอะไรอีกนะก็ไม่มีอะไร เกียร์ก็เป็นหมุนเอาหมุนเอาดีหมุนไปทางขวาสุดก็เป็นดีเดินหน้าซ้ายสุดก็เป็นถอยหลัง N ก็คือ N ก็คือว่างนะฮะ เดินหน้าก็แค่นี้เอง NAVI มีหมดกล้องหลังมีหมด นะครับครบนะฮะในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขายสดเท่านั้นนะครับ ขายสดเท่านั้นก็ซื้อไปราคานี้ใช้สักห้าปี เอ้ยก็ขายสัก เท่าไหร่อ่ะสองแสนขายได้ไหมเนี่ยรถไฟฟ้าอย่างนี้สองแสนขายไม่ได้เหรอ ผมว่า เออ ดีกรีของ เอ็ม จี ก็โอเคขึ้นนะหลังๆนี่รับประกันตลอดอายุการใช้งานแล้วแต่ตัวนี้ไม่ทันต้องหลังจากปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเขาเริ่มแล้วรับประกันแบตตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมีด้วยเว้ย กล้ามากโคตรเจ๋งอ่ะ นะฮะวิ่งก็ปกตินะฮะแอร์ก็ไมค์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น เป็น power นะฮะข้างซ้ายก็เป็นวัดรอบไอ้ด้านซ้ายก็จะเป็นเข็ม เข็มบอกกิโลนะฮะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีทั้งดิจิตอลนะฮะ มีหลายแบบมากแล้วก็มีแบบ แบบนี้บอกนี่กี่กิโลตอนนี้ไมล์ดิจิตอลดิจิตอลห้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะเมื่อกี้ก็จะบอกแบตเลย เมื่อกี้ก็จะบอกแบตเลยว่า กดด้านบนอย่างเดียวเลยฮะ ปุ่มด้านบนนี้ฮะ ก็จะบอกแบตเลยว่า ตอนนี้แบตวิ่งได้แปดสิบเก้ากิโลนะ เพราะว่ามัน เท่าไหร่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้สบายเลย ดูนะผมจะกดปู๊ดมาปั๊บเลยอะกดปู๊ดขึ้นปั๊บดูนะปู๊ดแปดแปด มาปั๊บ ร้อย